เมื่อไหร่ฉันถึงจะพาเธอออกจากเขาวงกตแห่งนี้ได้กัน ไม่สิ ลำพังแค่มองด้วยตาคงทำไม่ได้ บางทีคนที่จะพาเราออกจากกรงขังแห่งนี้ได้ก็อาจจะเป็นเธอ มาโดยตลอด
ไม่เจอกันนานเลยนะ
เออ รีบจัดการให้เรียบร้อยเถอะ พวกเรายังต้องเดินทางกันต่อ
เราจะหาคำตอบจากที่นั่น นี่นั่นหางแต่สิ
สามวันจากนารีเป็นอื่น สองจิตสองใจ หนึ่งใน
ใต้ล่า
ใต้ล่า ฉันก็คือปฐพี รวมถึงสรรพสิ่งบนนั้น ตัวของฉัน ก็คือเธอ